โอเคครับ หลังจากล็อกอินเข้ามาใน Redcap แล้วนะครับ มันก็จะมีหน้า My Project เนาะ ก็เลื่อนมาตรงที่MPSUT นะครับ ก็เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอ participant ลงทะเบียนเสร็จนะครับ ข้อมูลมันจะเข้ามาอยู่ในนี้ ให้เข้ามาตรงที่เนี่ยครับ Data Export Report and Stat นะครับ แล้วก็มา View Report นะครับ ดูว่าคนลงทะเบียนมีใครบ้าง อย่างอันนี้ผมลงไว้นะครับ เป็นชื่อ test เนาะ Record ID จะเป็นที่ 2 แล้วก็เขาอันนี้เป็นข้อมูลที่เขากรอกมาเบื้องต้นละ ว่าเขาจะมาทำวันไหน พอวันที่เขามาทำนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้านี้ก็คือกดตรง Data Export Report and Stat นะครับ แล้วก็ เข้ามา View Record นี่เนาะ View Report นะครับ โอเค เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอันนี้ ทีนี้พอคนไหนมานะครับ เราก็จะคลิกที่ตรงนั้นแล้วไปลงข้อมูลเพิ่มโดยการคลิกเนี่ยมาคลิกตรงที่ Record ID ก็ดูชื่อเขาก่อนว่าเขาชื่ออะไรอย่างไรเนี่ย คนนี้ชื่อ test นะ Record ID 2 เราก็จะมากดตรงเลข 2 นี้ นะครับ พอกดเลข 2 นี้ แบบฟอร์มที่ผมจะให้กรอกมันจะอยู่ข้างนี้นะครับ ของ Record ID 2 ทั้งหมดเลย มาดูเราก็เริ่มต้นจากตัว questionnaire ก่อนแล้วเราก็มาลงข้อมูลเขาเนาะว่าเขาเจ็บปวดเป็นยังไงนะครับ ก็ถามเขาจะถามเขาหรือให้เขากรอกเองก็ได้นะครับ ก็ติ๊กตามนี้เลยนะครับ ก็ติ๊กทุกข้อเลยเนาะ ติ๊กไปนะครับ ติ๊กไป ติ๊กไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ติ๊กตามแบบสอบถามนั้นเลยมันก็จะมีคะแนนให้นะครับ เสร็จแล้วก็ เรียบร้อยเนาะผมก็จะเป็น complete แล้วก็ save แล้วก็ exit form ไปเลย นะครับ หลังจากนั้นอพอขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาวัดทำการวัดพารามิเตอร์ก่อนรักษาใช่ไหมก่อนรักษาเราก็คลิกมาดูก่อนรักษา เก็บตัวอย่างน้ำลายหรือยังถ้าเก็บแล้วก็ติ๊กโอเคนะครับ แล้วก็ เราวัดความฝืดแข็งของกล้ามเนื้อนะครับ most painful เท่าไหร่กี่กิโลปาสกาลนะครับ อันนี้ก็ลงข้อมูลไปได้เลย ความปวดก็เลือกได้เลยเนี่ยครับ ก็เป็น visual analog scale นะครับ ก็ เราจะเลือกเองหรือให้เขากดเลือกก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ตามข้อมูลนั้นเนาะ นี่ครับ ที่เราจะ record ข้อมูลนะครับ โอเค ก็ลงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราเก็บนะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้เลยเนาะ อันนี้ทำไว้ให้หมดละ พอลงข้อมูลเสร็จนะครับ ลงข้อมูลเสร็จก็กด save เหมือนเดิมนะครับ กด save เหมือนเดิม ปึ๊บ จริงๆ ถ้าสมมติเสร็จหมดแล้วมันก็จะให้เราไปอันต่อไป เนาะ โอเคอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พอหลังรักษาเราก็มาลงข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วก็หลัง2 week ก็มาลงต่อนะครับ เหมือนเดิมเนาะถ้าจะลงเราจะมาดูข้อมูล มาเลือกคนที่เราจะลงข้อมูลก็มาตรง Data Export แล้วก็ View Report เนาะ แล้วก็มาเลือกว่าเราจะลงข้อมูลคนไหน แล้วก็กดปุ๊บ แล้วก็เลือกว่าเราจะลงแบบฟอร์มไหนนะครับ อันนี้เป็นประมาณนี้นะครับ การลงข้อมูลคนไข้เนาะ โอเคครับผม